สวัสดีค่ะ Car Care Clinic by MG BANGPU วันนี้นะคะ จะพามาดูวิธีการปรับโหมดค่ะ ในการขับขี่ของรถ MG EP นะคะ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้นะคะ ที่ออกใหม่ของทาง เอ็ม จี เรา อ่า เรามาดูหน้าตากันค่ะ ที่ปรับโหมดก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ปรับเกียร์ ก็จะปรับขึ้นปรับลงนะคะ ในการปรับโหมดตรงนี้นะคะ อ่า อันนี้เดี๋ยวปกติของเราตอนนี้ใช้ Eco Mode อยู่นะคะ นี่ปรับเป็น normal นะคะ แล้วก็ Sport ค่ะ ถ้าเลื่อนลงมามันก็จะเป็น Eco นะคะ แล้วก็ถ้าเลื่อนขึ้นไปก็จะเป็น normal กับ อ่า Sport นะคะ ในการเลือกโหมดตรงนี้ก็อยู่ที่การขับขี่ของแต่ละบุคคลด้วยจะอยู่ที่บางโอกาส หรือว่าความชอบแต่ละบุคคลนะคะว่า อ่า ชอบโหมดไหนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการปรับเกียร์ค่ะ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย คล้ายๆของทาง อี วี นะคะ โอเคค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ในการปรับโหมดของ MG EP รถไฟฟ้าคันนี้ ถ้ายังไงชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ